สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องชุมชนคนเลี้ยงงัวและคนรักงัวควายทุกๆท่านครับ การเลี้ยงงัวให้ประสบความสำเร็จ พี่น้องต้องเริ่มจากตัวเจ้าของ แล้วค่อยๆพัฒนาไป ถึงจะประสบความสำเร็จในการเลี้ยงงัว พี่น้องเคยได้ยินคำนี้บ่ครับ 3 ปีเลี้ยงงัว อีกปีต่อๆไปงัวจะเลี้ยงเฮา ผมจะมาเว้าเรื่องนี้ครับพี่น้องครับ การพูดถึงว่า 3 ปีเฮาเลี้ยงงัวนะครับ แล้วปีต่อๆไปงัวจะเลี้ยงเฮานะครับ มันก็ถือว่าเป็นการที่ฝึกความอดทนนะครับ เพราะว่าสมมุติเฮาเลี้ยงงัวนะครับ เฮาเลี้ยงงัวเนี่ย งัวหนึ่งแม่นะครับ กว่าจะได้ขายนะครับ กว่าจะได้ขาย มันก็ต้องใช้เวลาให้ลูกเขาโตนะครับ เฮาถึงจะได้ขายลูกโตแรกที่คลอดลูกปีแรกได้นะครับ เฮาได้เสียเวลาแน่นอนครับ พี่น้อง สมมุติพี่น้องเข้ามาเลี้ยงงัวในปีแรกนะครับ ด้วยงัวแม่หนึ่งโตนะครับ พี่น้องต้องผสมเทียมเขานะครับ หรือว่าพี่น้องซื้องัวท้องมาเนี่ย พี่น้องก็ต้องรอให้เขาคลอดนะครับ แล้วงัวที่คลอดออกมานะครับ ขายบ่ทันได้นะครับ พี่น้อง พี่น้องก็ต้องเลี้ยงเขานะครับ เพื่อที่จะผสมแม่เขาอีกนะครับ ปีที่ 2 ไปนะครับ พี่น้องก็ยังบ่ได้ขายนะครับ งัวที่ตกลูกออกมานะครับ มันก็ยังบ่ได้โตเต็มที่นะครับ ที่จะได้ขายนะครับ แต่พี่น้องต้องเฮ็ดแบบใดก็ได้นะครับ ให้แม่เขาได้ผสมโดยเร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าปีที่ 2 พี่น้องต้องได้ร่วมกับแม่เขาต้องให้ได้สามโตครับ นี่คือความสำเร็จนะครับ ความสำเร็จนะครับ แล้วปีที่ 3 นะครับ ปีที่ 3 ไปนะครับ ถ้าพี่น้องได้ผสมแม่เขานะครับ ปีที่ 3 พี่น้องก็จะได้ลูกอีกตัวหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นสี่ตัวแล้วนะครับ ปีที่ 3 เนี่ย พี่น้องจะได้ผสม สมมุติตัวแรกที่พี่น้องออกมาน่ะ เป็นตัวแม่ พี่น้องก็จะได้ผสมนะครับ 3 ปีพี่น้องได้งัวแค่สี่ตัวนะครับ พี่น้องจะขายตัวใดล่ะครับ พี่น้องก็ต้องขายแม่มัน หนึ่ง มีแม่มันกับงัวปีแรกนะครับ พี่น้องก็ต้องได้ขายนะครับ พี่น้องก็จะขายนะครับ ถ้าพี่น้องเก็บไว้ปีที่ 3 พี่น้องก็ยังขายบ่ได้นะครับ เห็นบ่ครับพี่น้องครับ ต้องปีที่ 4 ปีที่ 4นะครับ เริ่มปีที่ 4ไปนะครับ พี่น้องถึงจะได้มีงัว คันเป็นงัวผู้พี่น้องก็จะขายแม่นบ่ครับ พี่น้องก็จะได้ผสมงัวตัวแรกนะครับ ปีที่ 4พี่น้องอาจจะขายแม่มันก็ได้นะครับ เนี่ยพี่น้องก็จะเริ่มขายปีที่ 4เป็นต้นไปนะครับ 3 ปี เริ่มปีที่ 4กว่าปีที่ 4นะครับ 3 ปีครึ่งเลยครับ พี่น้องถึงจะได้ขาย ถ้าพี่น้องอาจจะขายแม่ลูก แล้วพี่น้องเหลืองัวอยู่สองตัวนะครับ พี่น้องก็เลี้ยงไปอีกนะครับ ก็เลี้ยงงัวอยู่สองตัว พี่น้องก็เลี้ยงเพิ่มไปเรื่อยๆ ถ้าพี่น้องบ่ขายนะครับ คันได้สี่ตัวแล้ว พี่น้องบ่ขายนะครับ ได้ 3 ปี ปีที่ 5พี่น้องจะได้เพิ่มมาอีก จากสี่พี่น้องจะเพิ่มขึ้นมาอีกสองนะครับ ก็เป็นหกนะครับ ตัวที่ 3พี่น้องก็ได้ผสมอีกปีที่ 5นะครับ ปีที่ 5พี่น้องจะได้เพิ่มมาอีกสามนะครับ เป็นเก้าตัวนะครับ เห็นบ่ครับพี่น้องครับ เป็นเก้าตัวนะครับ ปีที่ 5 หลัง 5 ปีพี่น้องจั่งเริ่มขายก็ได้ครับ พี่น้องครับ พี่น้องต้องอดทนนะครับ ปีที่ 5พี่น้องจะได้กำไรเลย มีแค่แม่เดียวครับ เลี้ยง 5 ปี พี่น้องได้งัวเก้าโตแน่นอนครับ ถ้าพี่น้องเลี้ยงงัวเป็น ผสมให้ได้ลูกปีละโต แค่นี้พี่น้องก็ประสบความสำเร็จนะครับ พี่น้องครับ การประสบความสำเร็จ แค่พี่น้องเลี้ยงงัวได้ลูกปีละโต นี่ก็ประสบความสำเร็จแล้วครับ สำหรับมื้อนี้ หัดเลี้ยงงัวขอจบลงไว้ก่อน สวัสดีครับ